โอเค นี่คือครั้งแรกที่ผมจะทำประวัติ และช่องที่ผมจะทำประวัติก็คือช่องเป็นการ์ตูนนะครับ ซึ่งผมจะทำประวัติของท่านหมายเลข1อย่ามัวเสียเวลา ไปฟังประวัติของท่านหมายเลข1ท่านหมายเลข1จะเป็นบอสของกลุ่มเกมกระดานพิศวง ซึ่งเขาเป็นคนแรกด้วย ของกลุ่มเกมกระดานพิศวง แล้วเขาเป็นคนสร้างพวกลาเต้กับเอสเปรสโซ่ซึ่งอาจจะเรียกไม่ถูกเขาได้แบ่งดีกว่า แบ่งร่างกันนั่นแหละประวัติเรามีข้อมูลน้อยมาก เพราะข้อมูลมีน้อยมากเลย เพราะเรายังไม่รู้มาก เราแค่รู้ว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มเกมกระดานพิศวง หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเขาจะโผล่มาตอน EP 5 เกมกระดานพิศวง ซึ่งเป็นตอนที่ลุงลาเต้พ่ายแพ้สมศักดิ์กับโรงเรียนอื่นด้วย คือเหลือแต่หัวแหละแล้วสามีที่เขาสร้างอีกพันหัวขาด แล้วท่านหมายเลข1จะโผล่มาอีกทีตอน EP เท่าไหร่ขอไปดูแป๊บหนึ่ง และท่านหมายเลข1จะโผล่มาตอน B11 ซึ่งเขาจะมาพูดคุยกับคาปูชิโน่เรื่องไอเกมอัศวิน5ที่คือถ้าเกิดคือคุยเรื่องคุยเรื่อง5อัศวินที่คาปูชิโน่ท้ากับพวกเด็กๆนั้นคุยถ้าเกิดแพ้เขาจะจับคาปูชิโน่มันหลวมแล้วก็มันหลอมมาเข้าตัวแล้วก็มาดูดเข้าตัวเพื่อไปสร้างตัวใหม่แทน ซึ่งและตอนที่เขาโผล่มาอีกล่าสุดก็คือตอน EP 19 ตอนที่พวกสมศักดิ์เข้าสมองคาปูชิโน่แล้วก็รู้ว่ารหัสคืออะไรแล้วก็เข้าไปแล้วก็เจอกับมอคค่าหรือว่ามอเขือนั่นแหละเจอมอคค่าทุยเชี่ยกูจำไม่ได้นั่นแหละมอคค่าหรือว่ามะเขือกูยังไม่รู้เลย นั่นแหละ แล้วคุยกันคุยมาแล้ว จะไปเล่นอะไรนะ เกมออนไลน์พิศวง แต่แม่งบอกข้าพาผิด พาไปโพไอ้ที่คุยกับท่านหมายเลข1แล้วพอท่านหมายเลข1รู้ว่าพอคาปูชิโน่แพ้ ก็เลยสั่งให้ ซึ่งกูจำไม่ได้ว่าอ่านมาคีอาโต้มาเคียเออ นั่นแหละ ชื่อว่ามาเคียโต้ ให้ไปดูว่าคาปูชิโน่อยู่ที่ไหน เพราะตอนนั้นพวกสาวชาวกับภูริโกหกว่าคาปูชิโน่ได้หนีไปแล้ว และนี่คือประวัติของท่านหมายเลข1ที่เรามีข้อมูลน้อยมาก ถ้าเกิดมีการลงคลิปแล้วก็บอกประวัติเพิ่มอีกของท่านหมายเลข1ผมก็จะมาทำใหม่นะครับไว้แค่นี้แหละประวัติของท่านหมายเลข1บ๊ายบาย